อยู่ที่ไหนก็ไม่สบายมันโย บานชา อยากกินอะไรก็ได้กินทั้งนั้น
วันอาทิตย์ที่
อิ่มอกอิ่มใจ
ห้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ไม่ต้องเวอร์แฟชั่นในเมืองที่ทันสมัย
สมาชิกชมรมหาดใหญ่ รักสุขภาพ ทัวร์ทางไทย คาบสมุทรสทิงพระ
คนบ้านฉันอยู่แบบไม่บายสไตล์พอ
ร่วมกับสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ประจำจังหวัดสงขลา
เลก็สวย
นำโดย
น้ำก็ใส
ท่านนิยมชูชื่น
เล่น ฝูงปลา
ประธานสาขาสมาคมมีผู้ร่วมกิจกรรม
ใกล้เดือนห้าต้นข้าวในนาออกรวงสี
จำนวนสามสิบคน เวลา ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ น.เริ่มเดินทางออกจากศูนย์บริบาลผู้สูงอายุ อบจ.สงขลา และ
โยรวมกันแบบพี่น้องไทย
แวะนมัสการหลวงปู่ทวดที่หน้าสวนประวัติศาสตร์ติณสูราดล ทานอาหารเช้าข้าวยำสมุนไพรห่อใบบัว และชมสินค้าที่สวนเทพยา
น้ำสายใต้ปลายดำวาง
สิงห
ปกป้องเอาไว้ให้
นคร กราบเจ้าแม่อยู่หัวที่วัดทากุระ อำเภอสทิงพระ ชมมโนรารำถวายแก้บน มื้อเที่ยง กินกุ้งก้ามกราม สามน้ำที่แพคลองรี นั่งเรือทัวร์ชมเกาะ
น้ำเลส
กำเหียง นมัสการหลวงปู่ทวด ที่วัดพระโคอำเภอสทิงพระ
หล่อเลี้ยงชีวิตทุกนา
สักการะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแหลมบ่อ
ตั้งแต่
บ่อท่อ
ปู่ย่า
ตำบลเกาะใหญ่ อำเภอกระแสสิน ชมไร่แสนรัก
เมืองคนดี
กินมะพร้าวอ่อน
คน
และขนมพื้นบ้านที่บ้านผู้ใหญ่เส และ
น้ำใจไม่เค็ม
การทำเศรษฐกิจพอเพียง โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำรงชีวิตณบ้านขาว อำเภอระโนด
เมืองสงเลจังหวัดสงขลา เข้าป่านาเล ลุ่มน้ำเลสาบสงขลา หล่อเลี้ยงชีวิตทุกนานมา ตั้งแต่ปู่ย่า ตายาย เมืองคนดีคนเล ใน น้ำใจไม่เค็มเหมือนน้ำเล จะโยเทไหนชานไปแล้วพี่ เมืองสงเลจังหวัดสงขลา ไม่ต้องเดินห้างไม่เห็นสำคัญ ลาดนัดบ้านชานโบเราจังเอ โยแบบพอเพียงตามคำสอนพ่อ น้องรู้จักพ่อพี่รู้จักพี่ เข้าป่านาเล ลุ่มน้ำเลสาบสงขลา เข้าป่านาเล ลุ่มน้ำเลสาบสงขลา บ้านชา เข้าป่านาเล ลุ่มน้ำเลสาบสงขลา บ้านเรา